ในช่วงปลายปี สองพันสิบ ชุมชนเล็กๆที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรภาพในรัฐโอไฮโอได้เกิดเรื่องราวที่แปลกประหลาดขึ้น การสืบสวนเริ่มต้นด้วยการหายตัวไปอย่างน่าตกใจ สู่การค้นพบที่ช็อกผู้คนทั้งเมือง แล้วเรามาร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ไปด้วยกันกับ บ้านแห่งใบไม้ ฝันร้ายที่คิงบีช ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรพเรื่องเล่า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรก หญิงก็ขอต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะ และคดีในวันนี้ หญิงก็ขอพาทุกคนเดินทางไปยังเมืองเล็กๆ ที่มีชื่อว่าเมาท์เวอร์นอน รัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เมาท์เวอร์นอน เป็นเมืองที่เรียบง่ายเงียบสงบ มีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ตั้งอยู่ห่างจากนครโคลัมบัส เมืองหลวงของรัฐไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณหนึ่งชั่วโมง เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องสวนสาธารณะ พื้นที่สีเขียว และอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ต่ำมากๆ เรียกได้ว่าแทบไม่เคยมีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เปลี่ยนทุกอย่างไป วันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบ บรรยากาศรอบๆเมืองเต็มไปด้วยความหนาวเย็น ใบไม้ชุดสุดท้ายยังคงเกาะกิ่งก้านอย่างเหนียวแน่น ก่อนที่จะถูกพัดหายไปกับสายลมและหิมะที่กำลังจะมาเยือน ไม่ไกลจากเมือง มีหญิงสาวชื่อทีน่าเฮอร์แมนวัย สามสิบสอง ปีอาศัยอยู่ เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับลูกสองคน ซึ่งเด็กๆก็มีชื่อว่าซาร่าเมนาร์ดวัย สิบสาม ปี และโคดี้เมนาร์ดวัย สิบเอ็ด ปี ส่วนคุณพ่อของเด็กทั้งสองมีชื่อว่าแรรี่ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับทีน่าไม่สามารถไปต่อได้ สุดท้ายชีวิตคู่ก็ต้องยุติลง ซาร่าและโคดี้จึงต้องอาศัยอยู่กับทีน่าผู้เป็นแม่ตามลำพัง ในช่วงเวลานั้น ทีน่ากำลังคบหากับชายที่ชื่อว่าเกรก แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยปัญหา และดูเหมือนจะมาถึงทางตันในไม่ช้า โดยพวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกันแถวชานเมืองเมาท์เวอร์นอน บริเวณที่เรียกว่าฮาร์วาร์ด ซึ่งใช้เวลาเดินทางเข้าตัวเมืองไม่ถึง ยี่สิบ นาที แต่ทว่าที่นั่นก็ไม่ใช่ที่ที่ทีน่าตั้งใจจะอยู่ถาวร เพราะเธออยากย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานมากกว่า ทีน่าทำงานที่ร้าน Dairy Queen ในเมือง และในวันนั้นเธอก็ถูกกำหนดให้เข้างานกะบ่าย เวลาประมาณสี่โมงเย็น และถ้าหากเป็นการเล่าเรื่องทั่วไป หญิงก็คงเริ่มด้วยประโยคสุดคลาสสิก ว่ามันเป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่งเหมือนทุกๆวัน แต่สำหรับวันที่ สิบ พฤศจิกายน กลับเป็นวันที่ไม่ธรรมดาเลย เนื่องจากในช่วงเย็น ทีน่าเธอไม่ได้ไปทำงานตามปกติ และผู้จัดการร้านก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้ ทั้งๆที่ทีน่าก็เป็นพนักงานที่มีความรับผิดชอบสูง มันจึงทำให้ผู้จัดการร้านรู้สึกกังวล จึงตัดสินใจโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบความเป็นอยู่ของเธอ
Hi, my name is Valerie Haythorn,
Uh-huh.
and I work out at Dairy Queen. I'm the general manager out there.
Uh-huh.
One of my employees did not show up for work this afternoon at four o'clock, and which is totally uncharacteristic of her.
Okay.
She's one of my managers. I'm very concerned about her. I know this.
What's what's her name?
Her name is Tina Herman.
เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางไปถึงบ้านของทีน่าที่ตั้งอยู่บนถนน King Beach Drive พวกเขาเคาะประตูเรียกอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ และภายในบ้านก็มืดสนิทไร้แสงไฟ เจ้าหน้าที่จึงสันนิษฐานว่าไม่มีใครอยู่บ้าน พวกเขาอาจจะเดินทางไปต่างเมือง หรือไม่ก็ไปทำธุระ จึงตัดสินใจเดินทางกลับออกไป ทว่าในวันต่อมา หรือว่าในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อมีรายงานการหายตัวไปของหญิงสาวอีกคน ซึ่งมันถือเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับเมืองเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีใครหายตัวไปแบบนี้ และสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างดูน่าประหลาดยิ่งกว่าเดิม ก็คือผู้ที่หายไปคราวนี้ เป็นสเตฟานีสปริง เพื่อนสนิทของทีน่าเฮอร์แมน สเตฟานีสปริง เธออายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวเมืองเมาท์เวอร์นอนโดยกำเนิด และเป็นคุณแม่ลูกสาม เธอคือคนสุดท้ายที่มีคนเห็น ขณะเข้าไปหาทีน่าในวันก่อนหน้า เพราะทีน่ากำลังวางแผนจะย้ายบ้าน และสเตฟานีก็เป็นคนช่วยเธอหาที่อยู่ใหม่ แล้วก็ในเวลาเดียวกัน ความผิดปกติก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อซาร่าและโคดี้ลูกสาวทั้งสองของทีน่าไม่ได้ไปโรงเรียนในวันพฤหัสเช่นกัน หลังจากที่ทีน่าหายตัวไปตั้งแต่วันพุธ ผู้จัดการร้าน Dairy Queen ซึ่งเป็นคนแรกที่แจ้งตำรวจ ก็ได้ตัดสินใจกลับไปที่บ้านของทีน่าอีกครั้ง และครั้งนี้เธอก็ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป แต่ทว่าสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้า ก็ทำให้เธอต้องรีบโทรแจ้งตำรวจทันที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง ภาพที่พบภายในบ้านนั้นก็เลวร้ายเกินจะบรรยาย ทุกอย่างเริ่มต้นตั้งแต่ประตูบ้านที่มีร่องรอยชี้ชัดว่ามีการต่อสู้ มีคราบเลือดถูกลากยาวเข้าไปจนถึงห้องนอน และยิ่งพวกเขาเข้าไปลึกก็ยิ่งพบเลือดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือไม่พบร่างใครเลยทั้งภายนอกและภายในบ้าน และเมื่อเข้าไปตรวจสอบภายในห้องน้ำก็พบว่าอ่างน้ำนั้นเต็มไปด้วยเลือดที่ดูเหมือนถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างที่น่าขนลุก ขณะที่ในครัวก็พบถุงของชำถูกวางทิ้งไว้ แต่ไม่ได้ถูกเก็บเข้าที่ ใบเสร็จยืนยันว่าของเหล่านี้เพิ่งถูกซื้อมาในช่วงเที่ยงวันของวันเกิดเหตุ ซึ่งหมายความว่าทีน่าและคนอื่นๆ ก็น่าจะถูกทำร้ายไม่นานหลังจากที่กลับมาถึงบ้าน อีกหนึ่งเบาะแสสำคัญที่เจ้าหน้าที่พบ ก็คือประตูโรงรถถูกเปิดทิ้งไว้ทำให้ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานว่าฆาตกรอาจเข้ามาทางนี้ และเมื่อพวกเขาเข้าไปตรวจสอบภายใน ก็พบว่ามีคราบเลือดอยู่ทั่วบริเวณ แต่รถกระบะของทีน่าหายไป จากร่องรอยทั้งหมด เจ้าหน้าที่จึงคาดการณ์ว่าฆาตกรอาจบังคับให้ทุกคนขึ้นรถก่อนที่จะพาพวกเขาออกไปจากที่เกิดเหตุ และด้วยเบาะแสทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้การสืบสวนเริ่มมีทิศทางว่าพวกเขาควรค้นหาอะไรและตามหาที่ไหน ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงออกประกาศโบโล แจ้งไปยังทุกหน่วยงานในพื้นที่ให้ช่วยกันตามหารถกระบะของทีน่า ขณะเดียวกันในที่เกิดเหตุก็มีการค้นพบถุงวอลมาร์ทที่ภายในบรรจุผ้าใบกันน้ำ แม้ในถุงจะไม่พบใบเสร็จ แต่ด้วยความก้าวหน้าทางการสืบสวน การตรวจสอบว่าใครเป็นผู้ซื้อ ซื้อจากสาขาใด และเวลาเมื่อไหร่จึงไม่ใช่เรื่องยาก ทำให้เจ้าหน้าที่รีบเร่งย้อนรอยไปที่กล้องวงจรปิดของห้างอย่างละเอียดทันที จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เริ่มสอบถามเพื่อนบ้านรอบๆว่ามีใครพบเห็นสิ่งผิดปกติบ้างหรือไม่ พร้อมกับเรียกตัวเกรกแฟนหนุ่มที่กำลังจะเลิกลากับทีน่ามาสอบสวนด้วย เพราะโดยปกติแล้ว คนใกล้ชิดมักจะถูกมองเป็นผู้ต้องสงสัยรายแรกเสมอ อย่างไรก็ตาม วันเกิดเหตุเกรกไม่ได้อยู่ที่บ้านเลย และเมื่อพวกเขาเช็คหลักฐานยืนยัน ก็พบว่าเกรกอยู่ที่ทำงานตลอดเวลา เขาจึงถูกตัดออกจากรายชื่อผู้ต้องสงสัยไป ต่อมาหลังจากที่มีการประกาศตามหารถกระบะของทีน่า ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบรถถูกจอดทิ้งไว้บนถนนเปลี่ยว ห่างจากบ้านเกิดเหตุราวเจ็ดไมล์ หรือประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ทว่าภายในรถกลับไม่พบทั้งศพ หรือแม้แต่ร่องรอยการต่อสู้ใดๆเลย มันกลับตรงกันข้าม รถดูสะอาดผิดปกติ เมื่อเทียบกับสภาพบ้านที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและความรุนแรง โดยความผิดปกตินี้ เจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าต้องมีรถคันที่สองถูกใช้ในการเคลื่อนย้ายเหยื่ออย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกัน การสืบสวนเกี่ยวกับถุงวอลมาร์ทที่พบในบ้านก็คืบหน้าไปอีกขั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถแกะรอยได้สำเร็จ และพบว่าของที่อยู่ในถุงนั้นถูกซื้อในช่วงค่ำวันพุธต่อเนื่องถึงเช้าวันพฤหัสที่ร้านวอลมาร์ทสาขาหนึ่งในพื้นที่ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ตำรวจพบภาพชายคนหนึ่งเข้ามาซื้อของ ซึ่งเขาดูเหมือนคนธรรมดาทั่วไป เดินเลือกซื้อของอย่างสบายใจ ไม่มีท่าทีพิรุธใดๆ ราวกับเป็นกิจวัตรประจำวัน ทว่ารายละเอียดเล็กๆในภาพกลับกลายเป็นเบาะแสสำคัญ เพราะกล้องสามารถจับภาพรถที่เขาขับมาได้ แม้ป้ายทะเบียนจะไม่ชัดเจน แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถระบุได้ว่าเป็นรถโตโยต้ายาริส ด้วยข้อมูลนี้ เจ้าหน้าที่จึงเริ่มตรวจสอบรถยาริสทุกคันภายในเขตน็อกเคาน์ตี้ และไล่เชื่อมโยงไปยังเจ้าของทีละราย จนในที่สุดภาพจากกล้องวงจรปิดก็ถูกนำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลในระบบ จนทำให้พวกเขาพบตัวบุคคลต้องสงสัย ที่ชื่อว่าแมท ฮอฟแมน หรือชื่อเต็มว่า Matthew ฮอฟแมน อายุ สามสิบ ปี และครอบครัวมีบ้านอยู่บริเวณทะเลสาบแอปเปิลวัลเลย์ และเมื่อเจ้าหน้าที่ขุดประวัติย้อนหลัง ก็พบเรื่องที่น่าตกใจ ว่าเขาเคยถูกตัดสินจำคุก หก ปีในรัฐโคโลราโด ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ในข้อหาลอบวางเพลิงและลักทรัพย์ แมทธิว ฮอฟแมน เขาเคยทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงมาก่อน ซึ่งลักษณะงานเช่นนี้ ก็เปิดโอกาสให้เขาสามารถเข้าออกบ้านของผู้อื่นได้ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดความสงสัยใดๆ จุดนี้จึงกลายเป็นรายละเอียดที่น่าจับตามอง เพราะมันอาจสะท้อนถึงวิธีการที่เขาใช้เพื่อเข้าถึงเหยื่อ โดยไม่ทันระแคะระคาย ย้อนกลับไปในปี สองพัน ขณะที่แมทธิวมีอายุเพียง ยี่สิบ ปี เขาเคยก่อเหตุสะเทือนขวัญในเมืองสตีมโบ๊ทสปริง รัฐโคโลราโด โดยเขาบุกเข้าไปปล้นบ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจวางเพลิงเผาบ้านเพื่ออำพรางคดี เพราะกลัวว่าลายนิ้วมือของตนจะถูกตรวจพบ จากนั้นเขาก็ขับรถที่ขโมยมาหลบหนีออกจากพื้นที่ ทว่ากองเพลิงที่เขาก่อขึ้น กลับลุกลามรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ และลามไปยังบ้านเรือนหลายหลังในละแวกใกล้เคียง ความเสียหายในครั้งนั้นสูงกว่า สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบ ล้านบาทไทยในช่วงเวลานั้น ซึ่งนับเป็นหนึ่งเหตุเพลิงไหม้ที่สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับชุมชน หลังจากพ้นโทษออกจากเรือนจำ แมทธิวก็กลับไปใช้ชีวิตที่รัฐโอไฮโอ โดยทำงานเป็นคนตัดแต่งต้นไม้ แต่ไม่นานนัก ผู้คนรอบข้างก็เริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมประหลาดของเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องอาหารการกิน เพราะแมทธิวมักนำกระรอกที่เขาจับได้จากสวนมาทำเป็นอาหารจานโปรด จนทำให้ชาวบ้านแถวนั้นพากันขนานนามเขาว่าตัวประหลาดประจำท้องถิ่น แมทธิวเคยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ก็จบลงในปี สองพันสิบ และหลังจากนั้นเขาก็ถูกเลิกจ้างจากงานคนตัดแต่งต้นไม้ เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจ จนกระทั่งเช้าของวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับอนุมัติหมายค้นบ้านของแมทธิว ผู้ต้องสงสัยรายสำคัญ การบุกค้นเริ่มขึ้นในยามรุ่งสาง และทันทีที่เจ้าหน้าที่ก้าวเข้าไป สิ่งแรกที่ปรากฏต่อสายตาพวกเขา ก็คือถุงใส่ใบไม้จำนวนมากเรียงซ้อนกันอยู่เต็มไปหมด พื้นที่แทบทุกมุมถูกปกคลุมด้วยใบไม้หนาหลายฟุต ราวกับบ้านทั้งหลัง ถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นบ้านจำลอง ที่ชวนขนหัวลุกตั้งแต่แรกเห็น ท่ามกลางกองใบไม้มหาศาลที่กองพะเนินอยู่ทั่วบ้าน เจ้าหน้าที่ก็พบแมทธิวกำลังนั่งนิ่งอยู่บนโซฟา เขาตกใจอ้าปากค้างสายตาว่างเปล่า และในวินาทีนั้นเอง เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวในทันที ก่อนที่การตรวจค้นบ้านทั้งหลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจค้นตามห้องต่างๆในชั้นบน พวกเขาก็ไม่พบร่องรอยของผู้ที่หายตัวไปเลยแม้แต่คนเดียว และเมื่อพวกเขาเดินลงไปที่ชั้นใต้ดิน สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ก็ยังคงเป็นภาพเดิม มีกองใบไม้และถุงที่อัดแน่นไปด้วยใบไม้จนแทบไม่มีที่ยืน และท่ามกลางความวังเวงนั้น เจ้าหน้าที่กลับพบเตียงที่ทำจากใบไม้ และบนเตียงก็มีซาร่าเมนาร์ดนั่งอยู่ ซาร่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ปลอดภัย และไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน ก็คือร่องรอยของทีน่า โคดี้ และสเตฟานียังคงไม่ปรากฏอยู่ที่ใดเลย ย้อนกลับไปในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบ เช้าวันนั้นแมทธิวแอบลอบเข้าไปในบ้านของครอบครัวฮอฟแมน โดยใช้ประตูโรงรถเป็นทางผ่าน ขณะที่สมาชิกในบ้านออกไปทำธุระกันอยู่ และไม่นานหลังจากที่ทีน่ากลับมาจากการซื้อของ เธอก็ถูกแมทธิวทำร้ายอย่างไม่ทันตั้งตัว และเมื่อสเตฟานีเพื่อนสนิทของทีน่าแวะมาหา เธอก็กลายเป็นเหยื่อรายต่อไปที่ถูกทำร้ายเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเด็กๆทั้งสองกลับมาถึงบ้านในตอนบ่ายวันนั้น แมทธิวพุ่งเข้าทำร้ายโคดี้ทันทีที่เปิดประตู ส่วนซาร่าเธอก็รีบวิ่งหนีไปซ่อนในห้องของตัวเอง แต่ไม่นานประตูห้องก็ถูกพังเข้ามา เธอถูกจับมัดและปิดตา จากนั้นแมทธิวก็ได้ลากตัวซาร่าขึ้นรถแล้วขับออกไป จากนั้นเขาก็ไปเปลี่ยนรถอีกคันเพื่อไม่ให้ใครตามรอยได้ สุดท้ายเธอก็ถูกพาไปขังไว้ที่ห้องใต้ดินของบ้านแมทธิว ถูกล่ามด้วยกุญแจมือกับท่อเหล็ก และได้กินเพียงซีเรียลกับนมบูดเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากคำให้การของซาร่า หลังจากที่เธอได้รับการช่วยเหลือและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากถูกนำตัวมาสอบสวน การสอบสวนก็ดำเนินต่อเนื่องยาวนานเกือบ สิบสอง ชั่วโมงเต็ม เนื่องจากแมทธิวยังคงนั่งนิ่ง ไม่ยอมเอ่ยปากแม้แต่คำเดียว ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถหาข้อมูล หรือว่าเบาะแสเกี่ยวกับที่อยู่ของทีน่า สเตฟานี และโคดี้ได้เลย จนกระทั่งอัยการตัดสินใจยื่นข้อเสนอ ว่าจะยกเลิกโทษประหารชีวิตให้ แมทธิวจึงยอมตกลง แต่แทนที่เขาจะรับข้อตกลงอย่างตรงไปตรงมา แมทธิวกลับยื่นเงื่อนไข ขอให้ตำรวจจัดฉากว่าเขาพยายามหลบหนี แล้วก็ใช้ข้ออ้างในการยิงเขา ซึ่งแน่นอนว่าตำรวจปฏิเสธข้อเรียกร้องนั้นทันที และหลังจากนั้นแมทธิวก็เงียบไปสองวัน ก่อนที่สุดท้ายเขาจะยอมจำนน และเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นออกมา ในการสอบสวน แมทธิวเล่าให้กับตำรวจฟังว่า เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงการลักทรัพย์ที่ผิดพลาด เขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใครเลย และการเสียชีวิตของเหยื่อทั้งหมดก็เป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น เขาอ้างว่าตั้งใจเพียงจะบุกเข้าไปขโมยของ แต่เมื่อทีน่ากลับเข้ามาพอดี เขาตกใจจึงได้คว้ากระบองขึ้นมาตีเธอหลายครั้งเพื่อหวังให้สลบ และในจังหวะเดียวกัน สเตฟานีก็เข้ามาที่บ้าน ทำให้เขาสติแตกและสังหารทั้งคู่ จากนั้นเมื่อซาร่าและโคดี้กลับมาถึง ทุกอย่างก็เลยเลยเถิดจนบานปลาย แม้พฤติกรรมของแมทธิวจะทำให้ตำรวจพอเดาได้ว่า เขาอาจจะซ่อนศพไว้ในพื้นที่ป่า แต่สิ่งที่พบก็ยังสร้างความตกใจและน่าสยดสยองอย่างมาก เพราะจุดที่แมทธิวชี้คือเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าโคโค่ซิง ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเมาท์เวอร์นอนเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น พื้นที่แห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่พักผ่อนเล็กๆ รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์ ตกปลา และล่าสัตว์ขนาดเล็ก เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า แมทธิวก็เดินนำไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีความสูงกว่า หกสิบ ฟุต หรือประมาณ สิบแปด เมตร และมีโพรงขนาดใหญ่อยู่ด้านใน ในตอนนั้นทุกสายตาจับจ้องด้วยความตึงเครียด ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเปิดดูโพรงนั้น และพบร่างที่แยกชิ้นส่วนของทีน่า สเตฟานี และโคดี้ถูกซุกซ่อนอยู่ภายใน ที่รัฐโอไฮโอ ครอบครัวของเหยื่อเฝ้าติดตามคดีอย่างใกล้ชิด และในที่สุด แมทธิว ฮอฟแมน ก็ยอมรับสารภาพผิดในข้อหาทั้งหมด สิบ กระทง ซึ่งรวมถึงข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ข้อหาลักพาตัว และข้อหาทารุณกรรมศพด้วย ท้ายที่สุด ศาลก็ได้พิพากษาให้เขารับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการลดหย่อนโทษ หรือการประกันตัว แม้ว่าเขาจะอ้างกับเจ้าหน้าที่ ว่าตอนที่ลักพาตัวซาร่าไปนั้น เขาได้ใช้เวลาเล่นวิดีโอเกม และดูหนังร่วมกันกับเธอ ทว่าสภาพที่ตำรวจพบซาร่าในชั้นใต้ดิน ก็ไม่ได้เป็นตามที่เขากล่าวอ้างเลย และเมื่อแมทธิว ฮอฟแมน ก้าวเข้าสู่ชีวิตในเรือนจำ ทุกอย่างก็ไม่ได้ราบรื่นหรือว่าสุขสบาย เขามีปัญหาในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมภายในคุก เกิดอาการตื่นตระหนกเป็นระยะระยะ และที่สำคัญ เขาไม่เคยเอ่ยปากถึงคดีฆาตกรรมของตัวเองอีกเลย จากนั้นในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด สถานีโทรทัศน์ เท็น ที วี ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าบันทึกพฤติกรรมของแมทธิว ซึ่งเผยให้เห็นว่าเขาเคยทุบชั้นวางแก้วแตก จนถูกตั้งข้อหาหลายกระทง ทั้งการทำลายทรัพย์สิน และการก่อความวุ่นวาย ทำให้เขาต้องถูกขังเดี่ยวเป็นเวลา เจ็ด วัน และนอกจากนี้เขาก็ยังมีประวัติทำผิดกฎระเบียบเล็กน้อยอีกหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการออกนอกพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต การละเมิดกฎการเยี่ยม และการปฏิเสธเข้ารับการทดสอบการศึกษา จนถึงปัจจุบัน แมทธิว ฮอฟแมน ก็ยังคงถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำโตเรโด และต้องใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดหลังลูกกรง หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ ในความคิดเห็นส่วนตัว หญิงก็มองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างบาดแผลให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เราเห็นถึงความซับซ้อนและด้านมืดของจิตใจมนุษย์ ที่บางครั้งอาจซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าธรรมดาที่ดูไม่มีพิษภัย ท้ายที่สุดแล้ว คดีนี้ก็ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจเราทุกคน ว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่ตำนานปีศาจ หรือว่าตัวตนลึกลับในความมืด แต่มันคือมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่อยู่รอบตัวเรานี้เองค่ะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคดีนี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุย หรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าหากมีข้อมูลส่วนใดที่หญิงนำเสนอผิดพลาด หรือว่าตกหล่นไป หญิงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ดี และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ